นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
มุ่งมั่นตั้งใจเพื่อพัฒนาหมู่ 11 บ้านเราโปรดเลือกนายธงชัยทาทัพเป็นสอบต.วังท่าช้างขอโอกาสคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังท่าช้างที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังท่าช้างโปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายธงชัยทาทัพเป็นสอบต.วังท่าช้างหมู่ 11 โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายธงชัยทาทัพผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังท่าช้างหมู่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
11 ปัจจุบันเป็นรองประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรรมชาววังเป็นอาสาหมอดินอาสาฝนหลวงและอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านเป็นคนดีมีคุณธรรมพร้อมทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้ท่านเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังท่าช้างหมู่ 11 โปรดเลือกนายธงชัยทาทัพโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
มีประเพณีโบราณสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่วันลอยกระทงของไทยในคืนเพ็ญเดือน12วัฒนธรรมยืนยาวผู้คนรักใคร่ปองดองเอาไทยทางพ้องพี่น้องกันชายอื่นไกล
พร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อพัฒนาหมู่ 11 บ้านเราให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางขอโอกาสคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวตำบลวังท่าช้างหมู่ 11 บ้านเราโปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายธงชัยทาทัพเป็นสบต.วังท่าช้างหมู่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
11 โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ที่ก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ใกล้มาถึงคืนวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่สำนึกในคุณแผ่นดิน
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์
สามัคคีสา มัคคีประเทศไทย
ไม่ทำงานแบบเดิมๆ เน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของประชาชน พร้อมสนับสนุน ส่งเสริม มุ่งเน้น พัฒนาตำบลวังท่าช้าง หมู่ 11 บ้านเรา โปรดเลือก นายธงชัย ทาทัพเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังท่าช้าง โปรดกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งทำงานติดดิน รู้งาน รู้หน้าที่ รู้พื้นที่ มีประสบการณ์ บริหารงานเป็น เน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
พร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างตำบลวังท่าช้าง หมู่ 11 ให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง รู้งาน รู้พื้นที่ รู้ปัญหา ใจถึง พึ่งพาได้แน่นอน วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ อยากเห็นการทำงานที่ดี เป็นระบบ อยากได้คนทำงาน โปรดไว้วางใจ และช่วยกันสนับสนุน เลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังท่าช้าง หมู่ 11 โปรดเลือก นายธงชัย ทาทัพ โปรดกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรน
นายธงชัย ทาทัพเป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้อง เป็นปากเป็นเสียงให้ท่าน พร้อมทำงานทันที มุ่งมั่น ตั้งใจเพื่อพัฒนาหมู่ 11 บ้านเรา อุดมการณ์แน่วแน่ พร้อมแก้ไขปัญหา พร้อมเป็นคนของประชาชน เพื่อประชาชน หัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นอย่าลืมวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
28 พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ขอเชิญพี่น้องผู้รักประชาธิปไตย สวมหน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และเตรียมความปลอดภัยของตน ไปเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังท่าช้าง หมู่ 11 โปรดเลือก นายธงชัย ทาทัพ โปรดกา เบอร์หนึ่ง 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 28 พฤศจิกายน เข้าคูหา กา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ